ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาที่วัดปากน้ำแล้วนะครับนี่ วัดปากน้ำแขวงปากคลองเขตภาษีเจริญนะครับ ถ้าใครจะไป เจดีย์ก็ไปทางนี้ก็ได้ แล้วก็ไป ด้านหน้า อันนี้คือเข้ามาไหว้พระนะครับ ด้านในจะเป็นไหว้พระ นู่นยาวไปนู้นเดี๋ยวเราเดินยาวไปนู้นก่อนแล้วกัน เพราะว่า วัดปากน้ำมาบ่อยมากเลย มาไหว้พระ เดี๋ยวเราพาแบบไป เดินชมด้านหน้าสุด ตอนนี้คือแบบ 5 โมงเย็น หลวงพ่อก็จะเริ่มสวดมนต์เย็นนะครับ ก็อาจจะมี เสียงสวดมนต์อยู่ คอคลอ ถือว่าเป็น <laughs> เสียงคลอฟังธรรมไปพร้อมเที่ยวไปพร้อม นี่ตัวนี้คือแบบว่า พอมาใกล้ๆมันก็อาจจะแบบว่ามีพื้นที่ อันนี้นิดนึงเนาะ อาจจะมองไม่เห็นแต่อยู่ไกลๆเห็นอยู่ วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร ตรงนี้มีทั้งแบบ ร้านกาแฟ ยังมีร้านกาแฟเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับหรือว่าไอศครีม นะครับ แล้วมีอะไรอ่ะ ทำบุญถวายสังฆทานอะไรเงี้ยอยู่ตรงนี้หมดเลย เรียงอยู่ตรงนี้เลยนี่ ดอกไม้ไหว้พระทำบุญอาหารปลาก็มีนะครับ นี่แต่ว่าตอนนี้คือบูรณะ นี่ตรงนี้เป็นแบบโซนให้อาหารปลา วัดปากน้ำ วันนี้เห็นแค่นี้ทุกคน แต่ว่าเขาแบบทำมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือปิดหมดเลย อุ้ยแมว เดี๋ยวพาไปเดินดูทางด้านในอุ้ยแมวส้ม น่ารักมาก พามาดูแมวส้ม เมียว แมว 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 พาไปฟังสวดมนต์นะครับ ถอดรองเท้า ก็จะเป็นแบบสวดมนต์เย็น เราสามารถเข้าไปชมหรือว่าเข้าไปนั่งฟังได้นะฮะ เดี๋ยวพูดแค่นี้แหละ นี่ก็คือไปนั่ง รับ ไปนั่งสวดมนต์ ด้านใน ครับ นี่คือบรรยากาศแบบว่าโดยรอบของวัดปากน้ำนะครับ นี่ด้านนี้เขามีแบบเตา มีเตามีตะภาพอะไรเงี้ยเต็มเลยนะอยู่ด้านในแต่ว่าไม่เห็น น้องอยู่ข้างในนู้น บรรยากาศแบบตอนนี้คือ ตอนค่ำตอนมืดแล้วนะ <laughs> ก็เลยอาจจะบอกว่าไม่ได้มีอาจจะไม่ค่อยได้มีคนเยอะนะเพราะว่าช่วงนี้ค่ำมืดแล้ว เดินมาทางด้านหลัง โอ้โห สวยมาก อุ้ยหลวงพ่อสวยอุ้ยหลวงพ่อสวยมากหลวงพ่อสวยมากตรงเนี้ย ป่ะตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนอกเพื่อที่จะไปฝั่งทางด้านของเจดีย์นะครับแต่ว่า <laughs> เจดีย์ขึ้นไปยอดสูงมากเลยทุกคน วันนี้คือเดินตั้งแต่สายอะ เดินแบบ เดินจนนาฬิกาเตือนแล้วเตือนอีก <laughs> นาฬิกาบอกว่าเดินถึงกำหนดแล้ว แป๊บหนึ่งก็บอกเดินถึงแล้ว เดินถึงสเต็ปถัดไปแล้ว <laughs> เดินเยอะเกิน นี่ บรรยากาศ คนแบบมานั่งฟังสวดแบบเยอะมากเลยนะ สาธุ เราก็อยากนั่งนานๆอยู่นะแต่ว่าแบบเราต้องไปที่อื่นเพิ่มเติม ต้องไปที่อื่นต่ออุ้ยตรงนี้สวยมาก สาธุ ไง ว่าไงน้องเหมียว ปักปัก <laughs> โอ้ แมวตัวใหญ่มากปุ๊บ ปุ๊บ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินต่อกันนะฮะก็คือเราจะไปทางนี้เพื่อที่จะไป เจดีย์ ตอนนี้ฝนก็เหมือนจะมา โอ้ลมแรงมาก ดีนะ น้ำหนักเยอะ <laughs> ไม่งั้นปลิวไปแล้วเนี่ย โอ้โห นี่ไงนะท่องเที่ยวโอ้เขามาถ่ายมุมนี้กันเหรอ ว้าขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป ถอดรองเท้าไว้ด้านล่างได้นะฮะ ไปขึ้นไปนู่นเราต้องขึ้นไปชั้นบนนู่น ไปดูวิว เมืองกรุงเทพกันด้านบนดีกว่าเนาะ ไปเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ โอ้ สวยจัง โอ้เขามีลิฟต์แล้ว นี่ไง อันนี้ก็จะเป็นแบบ ของที่ทางวัดสะสมนะฮะ เป็นพิพิธภัณฑ์ หายใจไม่ทันก็เลยไม่ค่อยพูด <laughs> เดี๋ยวโป๊ะ ว้าย โอ้โหเต็มเลย เยอะมากทุกคนพระทั้งนั้นเลย พระพุทธรูปทั้งนั้นเลยเยอะมาก ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบน มีลิฟต์แล้วนะแต่ว่า เราก็อยากลองเดินเพราะว่าถ้าเดินมันก็จะได้เห็นแต่ละชั้นไง หรือว่าเดินลงดี <laughs> นี่ไง โอ้โห อันนี้อีกชั้นหนึ่ง นี่ทุกคนเราขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะครับสวยมาก มากี่ครั้งก็ สวยทุกครั้ง <laughs> มากี่ครั้งก็สวยทุกครั้ง เขาก็ทำเหมือนเดิม สวยดี มันเป็นแบบความแบบแสงสีอะไรเงี้ยเนาะ สวยมากสวยมากสาธุสาธุ นี่ตอนนี้เราออกมาด้านนอกนะครับนี่เลย กำลังบูรณะอยู่นะ สวยงาม นี่ดูสิ วิว อันนี้คือวัด อีกวัดหนึ่งอยู่ใกล้กัน เดี๋ยวเราเดินลงไปแล้วก็จะไปผ่านวัดนี้แหละ ด้านหลัง โอ้ ยลมเย็นมากทุกคน โอ้หลวงพ่อแบบใหญ่มากนะสูงมาก เนี่ยถ้าเรานั่งรถไฟฟ้าผ่านนะฮะระหว่างช่วงแบบท่าพระบางไผ่อะไรเงี้ยก็จะมองเห็นหลวงพ่อแบบองค์ใหญ่มาก เราชอบถ่ายลง สวยดี บรรยากาศในนี้ก็ดี ไปเดินดู นี่ไงตรงนี้มุมนี้ก็สวยเนี่ยตรงสะพานเห็นสะพานตรงนั้นไหม สะพานนั้นแบบเป็นสะพานที่คนมาถ่ายรูปเยอะมากเลยนะ โอ้ สวยงาม ไป เดี๋ยวเราจะ ลงไปข้างล่างแล้วนะครับเพราะว่าข้างบนก็จะมีประมาณนี้แหละ ที่เรามาไหว้กัน ลงไปข้างล่างเดี๋ยวเดินตาม ขาแดงๆเนี้ยออกไป โอ้ฝนจะตกหรือเปล่า5 โมงตอนนี้กำลัง 5:23 นาที 17:23 นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะลงด้านล่างแล้วก็เดี๋ยวไปเดินเล่นที่อื่นต่อ นี่ด้านหน้า ตอนนี้เราก็ขึ้นไปที่มหาเจดีย์มหาราชมงคลเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเดินออกไปด้านนอกกันเนี่ยนอกจากว่าจะมี อยู่แล้วนี่มีคาเฟ่ด้วย ร้านกาแฟแต่ว่าค่ำแล้วเขาน่าจะปิดแล้วล่ะ ค่ำแล้วเนี่ย อ๋อแต่ว่ามีคนอยู่ด้านในอยู่นะ กาแฟวัดปากน้ำนะครับ นี่มีห้องน้ำแบบห้องน้ำสะดวกสบาย เยอะแยะแต่ว่าเอาจริงๆคือถ้าแบบกรุงเทพมหานครเนี่ย พูดตามแบบ หลักความเป็นจริงเลยปะ กรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดที่หาห้องน้ำสาธารณะยากมาก สมมุติเราไปเดินเล่นอย่างเงี้ย เดินเยาวราช ไม่มีนะ ห้องน้ำที่เป็นสาธารณะ ไม่มี มันจะมีห้องน้ำที่แบบเสียค่าเข้า10 บาทอย่างเงี้ยมี แล้วห้องน้ำสาธารณะที่เวลาซันออกไปข้างนอกอะเอ้า ฮัลโหล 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 นั่นแหละที่แบบ ห้องน้ำสาธารณะที่แบบเวลาซันออกไป ไปเดินทำนู่นทำนี่อ่ะ ถ้าเมื่อไหร่เราปวดเข้าห้องน้ำอ่ะ ให้มองหาวัดเป็นลำดับแรก คือในกรุงเทพอ่ะห้องน้ำสาธารณะหายาก แต่มันจะมีอยู่คือตามวัด ห้างสรรพสินค้า แต่ว่าห้างมันไม่มีทุกที่ไงทุกคนเข้าใจปะ คือห้างอ่ะเขาไม่ได้แบบไปตั้งอยู่ทุกที่แต่ว่าวัดเนี่ย วัดไทยเนี่ยมีอยู่ทุกที่ฉะนั้นก็คือแบบเวลาแบบโอ้ยปวดเข้าห้องน้ำมากๆเลยอย่างเงี้ยมองหาวัดก่อนลำดับแรก แต่แบบกรุงเทพเมืองท่องเที่ยวมันควรจะมีห้องน้ำสาธารณะมากกว่านี้เนาะ เฮ้ย นั่นนี่ก็มีอันนี้วัดอับสร แต่ว่า ปิดไปแล้ว ค่ำแล้วไง ไปเดี๋ยวเรา ขึ้นไปด้านบน ทุกคน โอ้นี่ไงที่เขามาถ่ายรูปกันน่ะ มุมนี้แหละ ไปแล้วนั่นเรือ เขาเหมือนแบบ บ้านตรงนั้นสวยเลยอะ มีสองชั้น เฮ้ ไปเดี๋ยวเรา พาเดิน ที่วัดนี้ สวยดี โอ้ <laughs> ทางลงก็ชันมากเลย ทางลงชันมาก คือแมวเยอะมากเลยเนาะ คือ <laughs> เดินไปไหนก็มีแต่แมว แมวครองโลกแล้วเนี่ย แมวครองประเทศไทยแล้วเนี่ย แมวเยอะเกิน นี่ตอนนี้ก็คือมาถึงอีกหนึ่งวัดนะครับ สาธุ สาธุบุญ <laughs> นี่มีแบบ พระนอนพระนอน นี่เป็นพระนอน โอ้ย วัดขุนจันทร์นะครับพระนอนวัดขุนจันทร์ สาธุ แล้วเรา มาทางนี้ ตอนนี้คือที่เราอยู่ตอนนี้คือวัดขุนจันทร์นะครับ นี่วัดขุนจันทร์ก็ มีการก่อสร้างเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้ ใหญ่มาก นี่ โอ้ สวยงาม วัดขุนจันทร์นะครับ นี่พามาดูด้านนี้ นี่เลยวัดขุนจันทร์ สาธุ วัดขุนจันทร์ก็อยู่ตรงฝั่งตรงข้ามนี้เลย วัดขุนจันทร์อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัด ปากน้ำ นี่เขามาปั่นจักรยานเที่ยวกันตรงนี้ สาธุ โอ้ อลังการมาก หลวงพ่อหยกขาว อยู่ด้านในนะครับ นี่หรือว่าถ้าใครอยากเดินเล่นอีกก็คือเดินไปซอยนี้ได้เดินเข้าไปด้านในได้แต่เราไม่ไป <laughs> เราไม่ไปแล้ว <laughs> เราเดินเยอะมากเลยวันนี้ ประมาณนี้นะ ซอยนี้คือซอยที่เราเดินมานะครับแล้วก็มาวัดขุนจันทร์นะครับแล้วก็ทางซ้ายมือตรงนี้นะครับก็จะเป็นโรงเรียนวัดขุนจันทร์นะครับถ้าใครมาก็ลองแวะมาไหว้พระมาอะไรได้นะครับที่วัดขุนจันทร์ก็คือมันก็จะเรียงกันแบบวัดขุนจันทร์วัดปากน้ำนะครับวัดประดู่ฉิมพลีอะไรเงี้ยก็จะแบบ อยู่ใกล้ๆกันสามารถเดินไหว้พระได้หมดเลยนะครับ นี่ถ้าเราเดินออกตรงนี้ แล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปตลาดพลูได้เลยไปหาของกินที่ตลาดพลูแล้วก็ เดินทางกลับบ้านได้นะ <laughs> บรรยากาศตอนนี้คือ 17:40 น. 17.40